วันนี้ไกด์บีพาเที่ยวนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ อยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มีเนื้อที่ประมาณ 3,500 ไร่ค่ะ ที่นี่มีจุดประสงค์เพื่อศึกษาวิจัยและให้ความรู้ทางด้านพฤกษศาสตร์นะคะ สิ่งที่น่าสนใจสำหรับที่นี่มีหลายอย่างนะคะ สิ่งแรกนะคะที่เราเข้ามาแล้วเราจะได้เจอสะพานลอยฟ้าค่ะ ที่มีความสูงกว่า 20 เมตร นักท่องเที่ยวสามารถเดินชมธรรมชาติพืชพันธุ์ไม้นกผีเสื้อและกิ้งก่าบินได้นะคะ ซึ่งสะพานแห่งนี้มีความยาวมากกว่า 400 เมตรเชียวนะคะ แถมที่นี่ยังมีวิวสวยๆให้เราถ่ายรูปด้วยค่ะ ไฮไลท์สำคัญของที่นี่อีกอย่างหนึ่งก็คืออาคารเรือนกระจกนะคะ ซึ่งอาคารเรือนกระจกรวบรวมพันไม้หลากหลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพันไม้ประจำพื้นถิ่น หรือพันไม้จากต่างประเทศ อาคารเรือนกระจกมีทั้งหมด 12 อาคารนะคะ ซึ่งเป็นที่ที่นักวิชาการนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปสามารถมาเดินสัมผัสความงามของพันไม้ได้ตลอดทั้งปีนะคะ นอกจากนี้ที่นี่ยังมีพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติ จัดแสดงนิทรรศการเพื่อให้ความรู้ด้านทรัพยากรธรรมชาติ ความหลากหลายทางชีวภาพ และภูมิปัญญาท้องถิ่น ถ่ายทอดด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย และเนื้อหาที่เข้าใจง่าย นอกจากนี้ที่นี่ยังมีห้องภาพ3มิตินะคะ ให้เด็กๆและผู้ชื่นชอบการถ่ายภาพได้มาถ่ายภาพกันอย่างสนุกสนานด้วยนะคะ